คนคอบอลขอนำเสนอ 11 อดีตแข้งดังพรีเมียร์ลีกยังคงค้าแข้งอยู่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล คนแรกคือผู้รักษาประตูอย่างแบรดกูซาน มือกาวชมกันเคยลงเฝ้าเสาถึง 154 นัดในลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษ ให้กับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าและสิงห์แดงมิสเดิลโบรสช่วงระหว่างปี 2008 ถึง 2017 กระทั่งปัจจุบันในวัยหลักสี่พอดี เขายังคงค้าแข้งอยู่ในลีกประเทศบ้านเกิดกับสโมสรแอตแลนตายูไนเต็ดนะครับ คนที่ 2 คือแบ็คขวาอย่างอาเดรียนมาเรียป้า ฟูลแบ็กเชื้อสายจาเมกาเคยโลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกับคริสตัลพาเลส เรดดิ้ง และก็วัตฟอร์ด แต่นับจากตกชั้นเมื่อซีซั่น 2019-2020 เส้นทางอาชีพก็สารวันเตี้ยลง ย้ายไปอยู่กับบริสตอลซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพ ข้ามห้วยไปร่วมทัพแม็กอาเธอร์ในเอลีกออสเตรเลีย กลับมาบอลตันในลีกวัน เซาฟอร์ดซิตี้ลีกทู แล้วก็ต้นสังกัดปัจจุบันคือวิลสโตนในเนชั่นแนลลีกหรือลีกระดับดิวิชั่น 5 ของอังกฤษนะครับ คนที่ 3 คือเซนเตอร์แบ็กอย่างมามาดูซาโก้ ครั้งหนึ่งเคยสวมเสื้อหงแดงก่อนจะขัดแย้งกับเจอร์เก้นคล็อปจนต้องย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลสรวมเบ็ดเสร็จสัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งสิ้น 128 นัด ปัจจุบันในวัย 34 ปีเพิ่งอำลามงเปลิเย่ทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสประเทศบ้านเกิดไปร่วมทีมตอร์ปิโดคูไตซี่สโมสรในลีกจอร์เจียที่ซึ่งเขาได้ควบคุมตำแหน่งผู้จัดการทีมอะคาเดมี่ด้วยเช่นกันนะครับ คนที่ 4 คือแบ็กซ้ายอย่างอัลเบโต โมเรโน อดีตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลผู้อยู่มาตั้งแต่ปี 2014 จนถึงยุคแรกๆของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปกินเวลาทั้งสิ้น 5 ปี ลงสนามเกือบถึงหลัก 150 นัด ก่อนย้ายกลับประเทศบ้านเกิดไปร่วมทีมบียาเรอัลและปัจจุบันย้ายไปหาความท้าทายปลายอาชีพกับสโมสรโคโมภายใต้การกุมบังเหียนของเชสฟาบริกัสอดีตแข้งดังเพื่อนร่วมชาตินะครับ รายที่ 5 คือปีกขวานานี่ ปีกโปรตุเกสจอมตีลังกาลากเลื้อยในสีเสื้อของปีศาจแดงนานถึง 8 ปี ลงเล่นทะลุหลัก 200 เกม ก่อนร่อนเร่พเนจรไปอยู่กับเฟเนบาเช่ บาเลนเซีย ลาซิโอ สปอร์ติ้งลิสบอน ออร์แลนโดซิตี้ เวเนเซีย เมลเบิร์นซิตี้ อาดานาเดมีสปอร์ และสดๆร้อนๆกลับไปร่วมทีมบ้านเกิด อย่างเอสเตรล่าอามาโดราล่ะครับ คนที่ 6 คือกองกลางอย่างซานติกาซอล่า ย้อนไปเมื่อปี 2016 มิดฟิลด์สเปนิชดูเหมือนจะต้องแขวนสตั๊ดกับอาร์เซนอลด้วยปัญหาบาดเจ็บรุนแรง แถมติดเชื้อหลังจากผ่าตัด แต่ที่ไหนได้ผ่านไป 8 ปีไวเหมือนโกหก กาซอล่ายังคงค้าแข้งกับเรอัลโอเบียโดในลีกดิวิชั่น 2 ที่ประเทศบ้านเกิดแบบได้ใจสุดๆ กับข้อตกลงรับค่าจ้างเรทต่ำสุด เพื่อช่วยเหลือสโมสรที่ผูกพันตั้งแต่สมัยเยาวชนล่ะครับ คนที่ 7 คือกองกลางอย่างชินจิคางาวะ กองกลางจอมเทคนิคชาวญี่ปุ่นที่สร้างชื่อที่ดอร์ทมุนด์ก่อนต่อยอดย้ายสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ซึ่งใช้เวลาอยู่ไม่นานแต่ยังคงเป็นขวัญใจแฟนบอลจนถึงทุกวันนี้และเชื่อว่าเด็กผีหลายๆคนคงแอบเอาใจช่วยสตาร์ในวัย 35 ปีอยู่ห่างๆภายใต้สังกัดเซเลโซโอซาก้าในเจลีกประเทศบ้านเกิดของเขา คนที่ 8 คือปีกซ้ายอย่างเมอร์เทนกัมส์เพเดเซน สาวกพรีเมียร์ลีกอังกฤษย่อมจำได้ดีกับปีกสไตล์คลาสสิกพร้อมเท้าซ้ายสั่งได้ในสีเสื้อของ Blackburn Rovers ระหว่างปี 2004 ถึง 2013 ผ่านไปร่วมๆทศวรรษไม่เชื่อก็ต้องเชื่อบนวัยล่วงเลย 40 ปี เพเดเซนยังคงค้าแข้งอยู่แม้เพิ่งไร้สังกัดหลังแยกทางกับรานฮามในประเทศบ้านเกิดที่นอร์เวย์แต่ก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะแขวนเกือกแต่อย่างใดนะครับ คนที่ 9 เซนเตอร์แบ็กเอเลียควิมมองกาล่า ปราการหลังเฟรนช์แมนอีกรายเคยอยู่กับทีมใหญ่เช่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จและเคยย้ายไปเล่นแบบยืมตัวให้กับเอฟเวอร์ตันช่วงหนึ่งด้วยหลังจากนั้นก็ไปอยู่บาเลนเซียแซงเอเตียนและต้นสังกัดปัจจุบันคือเอสโตริลในลีกสูงสุดประเทศโปรตุเกสนับตั้งแต่ซัมเมอร์ 2023 ล่ะครับ คนที่ 10 คือกองหน้าอย่างไซโดเบลาฮิโนครับ ดาวยิงอดีตเด็กปั้นของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไต่เต้าสู่เวทีระดับสูงโดยยิงไปถึง 20 ประตูในประสบการณ์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ปีแต่ด้วยทัศนคติบวกกับการตัดสินใจย้ายผิดชีวิตเปลี่ยนจากอนาคตทีมชาติอังกฤษผันผวนไปติดธงบุรุนดีจนทุกวันนี้บนวัย 31 ปี เราจะได้เห็นหน้าค่าตาเขาในลีกสูงสุดประเทศอินเดียกับทีมราชาสถานยูไนเต็ดที่ซึ่งย้ายมาเมื่อต้นปีนี้เองนะครับ ส่วนคนที่ 11 คือแอนดี้แคโร ก่อนจะมีแฮร์รี่เคนทีมชาติอังกฤษเคยมีบิ๊กแอนดี้เป็นเจ้าของเสื้อเบอร์ 9 เขาใช้เวลาเกือบๆ 15 ปีโชว์ฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหงแดงลิเวอร์พูลและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพร้อมฝากผลงานไป 58 ประตูจากการลงสนาม 248 นัดแต่น่าเสียดายปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังบั่นทอนหนทางก้าวหน้าต้องหล่นไปเล่นในลีกล่างกับเรดดิ้งตามด้วยอาเมียงส์ในลีกเดอร์สฝรั่งเศสเมื่อปีก่อนนะครับและล่าสุดย้ายไปร่วมทีมบอกโดสซึ่งปัจจุบันอยู่ดิวิชั่น 4 ของแดนน้ำหอมหลายครับ และนี่คือ 11 แข้งดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยังคงค้าแข้งอยู่หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม